หม่องนี่นี่คือสิ
ปิดแล้ว
ปิดเลย
เลย เอาซ้ำอื่นทั้ง
ซ้ำอื่นเด้
เทิงได้
ปิดทวนมือนี่ก็แม่นเดินทรายใส่ลูกติ่งได้เนาะ กำลังดีหมอเจาะเลย
กำลังงามเนาะ
เออ
ตักแล้วตักแล้ว
เออผู้ใดนั่งยิ้มบู๊ไปเพื่อแบบ โอ้คักแน่ดีเนาะ ตู้ แหมเราเฮ็ดจังกันน่ะ
ใจของงามงอนแล้ว
เออ เออยิ้มเป้ยเนาะเขาเว้า ถึงเห็นเพื่อนยำงอนเนี่ย
งามลาย
เอาลึกบ่เอาลึกบ่ เอาลึกแล้วเนาะ เอาลึกแล้วบานเนี่ย ผมบ่ไม่คิดได้ทับหัวประตูน บ่ทับบ่ บ่ ทับหัวเราเพื่อนเจ้าบ่ได้แล้วใด เออ เออ ถ้าทับหัวประตูนเพื่อนเจ้าเป็นมันเลย บ่ได้เพราะว่าเงินอยู่ในประตูนค่าทางนี่ ค่าประตูน ได้ซื้อค่าประตูนนี่ ทางบ่ได้เงินค่าจ้างนี่ ก็เฮือนเจ้าก็แม่น ที่เก่า อยู่ได้บัดนี้ ฮะ สบายดีเด้อพี่น้องที่เด้อทุกผู้ทุกคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่านี่สบายดีพี่น้องที่นะ
สบายดีค่ะอยู่ดี
เออ เป็นเนี่ยเนาะ
ได้ความคลายเรา ให้ดีไม่แห้งเขาคน ให้ความเจ็บความจ๋าอยู่ดีไม่แห้ง
เออ
ไอ้ความมาได้เขาเนี่ย
ยังหนาเป็นยังไงนะเป็นยังทาแป้งบ่เลยนะ
บ้า ขึ้นเลยเฮือนขึ้น
ขึ้นเฮือน เออ
เต็มเลย
ว่านึกว่าทาปงทาแป้งนะ ไปไปมาขึ้นมาเฮือนไปมาขึ้นมาขึ้นเบิ่งได้ซะ มาจะขึ้นจะเทือแล้วนี่นะ
แล้วก็ขึ้นเดียวกันนะ
ขึ้นเทือเดียว อ่าก็อ่านไม่เล็กมือน้อยอ่านกันเนาะ โอ้ยเที่ยงมาเลยอ่านเลย
พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอจนเหียนนี่นะ
จนแล้ว
เออบอก โอ้ยตายโทษโทษโทษเราจะจับปล่อยก่อน ขออภัยนะตู้เด้อโอ้ย โอ้
เจ็ด
ไปจะได้ขึ้นบานเจ้ ซ้ำบ่นี่ซ้ำมื้อนี้บ่นี่
พูดเบือนเทิง
ซ้ำมื้ออื่นบ่
ทั้งเทิงอันนี้ทั้งราคา
แต่ว่ามื้อนี้นี่หม่องนี่นี่คือสิ
ขึ้นแล้ว
ปิดเลย
เลย มาตั้งมือเทิง
ซ้ำมื้ออื่นเด้
เทิงไปไหน
ปิดทวนมือนี่ก็แม่นเดินทรายใส่ลูกติ่งได้เนาะ
แม่น
ใส่ลูกติ่งต่อไปหัวกระไดจบเลย เรียบร้อยมีแต่ มีตู้ขึ้นเฮือนใหม่ พักดี ไปแม่ ไม่ทับไม่คิดเล็กทับประตูไปได้กับลูกเบิ่งดูฮะ
นะ
ยังบ่
มาถามนะ
ยังมาทับบ่
เอ้ย
ทับแล้วนี่บ่แห้งเลยทราบบ่ได้เงินนี่เงินเจ้านี่มันยึดเลย
เอ้ย
เอามาอยู่
ฮะ เป็นไง มั่งแล้วเลยเป๊ะแล้วแล้วก็มั่งครบแล้วแหละ
อัน
ฮะ
หมูแดงเนาะ
อ่า
โอ้ยเอาอีกเลยเพราะว่าเท่านี่กะเท่านั้นเท่าพ่อ มาวันนี้พอทับอีกเลย วันนี้มาอยู่คนอื่นบ่ได้นี่นะ
อืม
น้อยบ่
ดู
โมโห เอาเบิ่งในกัน เบิ่งขออนุญาตเด้อผ่านหน้าผ่านตา ว้าย
พอเดี๋ยวฉันได้ชินอนหนึ่ง
เรียบร้อยโอเคประตูเน็ตมูนิปุ้ย ยังก่อไผ่เด้อประตูเด้อก่อไผ่เด้อก่อไผ่พู
หน้าบ้านบ่
แมน
เซ็ตพอยต์
เออ
ไว้แปลนเบิด
มูนิปุ้ยแล้วนะ เพราะว่ามันนะก่อไผ่นี่มันเป็นหม่อง มัน นะ หม่องโช มีว่าผ้าแบบเขางามสิทธิ์ก่อไผ่ มีบ่ ฮะ
บ่ไม่
บ่มี
เอา
เรียกพาบอกเขา
ผ้าบ่เขา
ได้ยุพันได้ยุ
เดี๋ยวขออนุญาตจะ วัน เป็นสายตัดดูบ่ บ่ตัดกับตัดบ่ได้เลย แม่น ก่อไผ่ไผ่นี่นะ บ่จัก
เอาแน่มาจับเลย
บ่จักเรื่องเนาะ ถาม บ่าวเราก่อน เราใส่ตัดดูบ่
จับเลย
เอาลงไปแค่ข้างนั้นใช้กับซีมอยู่หัน เอาลงทางนี้แต่ว่า
ยิกเบิ่งดูยิกตัวเองมึงด้วย ยิกตัวเองมึงด้วย
ยังไง
เจ็บบ่
บ่
บ่เจ็บ
บ่เจ็บแล้วคงหนึ่งเจ็บแล้วเข้าห้องหมอแล้ว
บ่คนบ่ได้พันเนาะซั่นนี่ นึกว่าจนว่าเขาว่าบ่เจ็บเนี่ยพัน เขาว่าเจ้าเจ็บเนี่ยแสดงว่าความจริง ความจริงแล้วแบบว่า จากนอนอยู่กับอันกระต๊อบน้อยๆมานอนที่หลังใหญ่บัดจะเราพันน่ะนะ บ่ความพันนี่ความจริงเรื่องเนาะความจริงเนาะ เราก็สิว่าเป็นความฝันอยู่บ่จักเด้อพี่น้องเว้ย เคยคิดอยู่บ่ว่าสิได้แบบนี้เคยคิดอยู่บ่
อ่ะค่อยขึ้นอยู่แล้ว
เคยคิด เคยคิดอยู่แต่เฮ็ดบ่ได้ บ่คิดว่าสิได้มีเฮือน อยู่แบบซี่นะ
เออจะได้เฮ็ดช่องห้าสามห้าจะได้เฮ็ดแบบที่ ขึ้นจะได้แต่หน่อยแต่เอาแต่ท้องแม่ ขึ้นไปอยู่นำลูกผัว
คือจะอยู่กับลูกผัว
ความขึ้นความหาอยู่นำลูกผัว
เขาฝันเป็นจริงแล้วเนาะเป็นจริงแล้วอ่ะ เป็นจริงแล้วบาดเนี่ย บ่ได้ไปหาเฮ็ดบดบ่ บ่ได้ไปหาเฮ็ดบดเฮ็ดบดเฮ็ดบดเฒ่าบ่
ไปหายังไปกินตะกาวหา
บ่ได้ไปเด้ได้เฮือนใหม่บ่ไปเลย กินแม่นมมันสิบูด
เออว่าเก็บอยู่เฮ้ย
เอาเฮือนเจ้าแล้วนี่กะ เฮือนเจ้าแล้วนี่นะ
เหมือน
ก่อนมา เอามา
เกินเองแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกินบูดได้ คนก็บ่กินเนาะ มีกล่องเลยครับ มาแต่หันหน้าพี่น้องก็เลยแวะมาหาทางมีตู้6 ปี ไกลแล้วพี่น้องเลย สำหรับเพื่อนมีตู้6 ปี เราสิว่าเรายังฝันอยู่จักแล้วยิบยิกกับบ่เจ็บแล้วเรา <laughs> ยังเฮ็ดยังไป
มันเป็นปูนมันเป็นหยังลูก
ปูน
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 ก็ จะผสมกับอีหยัง ปูน
เป็นใยเป็นหยังสักอย่างนี่แหละบ่ฮู้คือกัน มันเป็นใยแบบ เป็นได้บ่ยังเรียกว่าก็บ่แน่ใจ พอจุดไฟบ่ไหม้
นะฮะ
แม่น จุดไฟบ่ได้ไหม้นะ ของขลังได้ นี่ของขลังได้นี่
เนี่ย
ของขลังได้จุดไฟบ่ไหม้เนาะ โอ้สั่งงามอนเฮ็ดหยังอันนี้บ่เบิ่งก่อน พี่น้องเอ้ย ม้างเลยทางนี้ คือทางพ่อน้องพรเรา อยู่กับเป็นว่า คนขับรถไถอยู่ เรียบร้อย มีแต่มื้ออื่นนี่ คือสิดำเนินการใช้ลูกติ่งน้อยอะ ลูกติ่งตบท้ายหัวกระไดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจากหัวกระไดก็แม่นรับเงินทางบ่ตูน <laughs> ให้ พี่น้องชี้ได้เบิ่งรอบๆตัวเฮือน ฮะ เบิดเท่านี้ บ่มีคำสิเว้า
ทางพี่บ่ได้เด็ด
แม่นบ่มีคำสิเว้าแล้วบัด
เมื่อยพี่น้องเอ้ย สบายดีเนาะปวดรถแขนนี่ โอ้ คือว่าน้อยเดียวนึงก็ได้
โอ้
โอ้
มัน
เมื่อยบ่คมแน่นะลูกเอ้ย
แม่นเฮาเอาเหล็กสปามาตัดไม้ดิบมันฝืด
เออ
มันบ่ได้คือเฮาตัดไม้ห่าวเลย
แม่น
มันต้องเลื่อยนั่นเลื่อยแขวห่างพุ่น
อันตัวนึงอะเนาะ
แม่น
อ๋อกินคักอยู่ตัวน่ะ
อันนี้เหล็กสปานี่เฮาไปตัดไม้ดิบมันถี่บ่คุ มันโอบไปเรื่อย
ถ้ามันบ่ไข่แน่เนาะบ่ไข่เรื่อยนี่มันหลุดเมื่อย
แม่น โอ้ย
โอ้
อยากตายออกพุ่นแล้วเจ้า โตเอาอีกแล้วก็มาคาม
บ่คำว่า
ทางไหนกะ
คำว่าย่างเว้นนั่นใครอยู่ลุงนี่พอจะได้กินน้ำนี่ยามค่ำที่บ่อยากสู้ปานใดแหละ
เฮ้ยหมากคามโค้งนี่นะเพิ่นกินได้เลย
บ่ไหว
คำเว้นไว้เจียวเนาะมะขามนี่เป็นตาจะกินสมเสพเลย
แม่น
เนื้อ
มันต้องกินคักนะ
เนื้อมันหนา
โอ้ย
รักมะขามมันว่างให้เด้อ
ບໍ່ພໍລຸງເອີຍ.
ມັນຍັງບໍ່ພໍ.
ອັນນີ້ແຫຼະ ໄມ້ຝາເຮົານີ້ແຫຼະ ຍັງເຫຼືອໂຕນີ້. ມື້ອື່ນໄດ້
ຈະຊື້ມາຈັກຕັບນີ້?
10
10
14
14
70 ແຜ່ນ. ທັງເບິດແຜ່ນໜຶ່ງ ມັດວ່າຊັ້ນ ມັດໜຶ່ງຫ້າແຜ່ນ 14 ມັດ
70 ແຜ່ນ.
70 ແຜ່ນ ບໍ່ພໍ ຍັງເຫຼືອໂຕຂ້າງໜ້າຫັ້ນ ໄມ້ລະແນງຫັ້ນເດ້.
ໂອ້
ແຕ່ຂາດກໍບໍ່ໄດ້ດອກ
ປະມານຕັບໜຶ່ງກໍເຫຼືອຕິ.
ປະມານຕັບໜຶ່ງແຫຼະ ມັດໜຶ່ງປະມານສີ່ຫ້າແຜ່ນນະ.
ນັ້ນພໍໄດ້ເຕັມທີ່ກໍຫ້າແຜ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ປະມານນັ້ນ 500,000 ພຸ້ນນະ.
ແມ່ນໆໆ.
500,000 ປາຍພຸ້ນນະ ແຜ່ນລະແສນ 150,000 110,000 ລະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍສະຫຼຸບງ່າຍໆ ກໍວ່າເອົາມາອີກອັນຫ້າແຜ່ນນີ້ກໍແມ່ນພໍດີ 75 ແຜ່ນ ລວມເບິດ. ກໍພໍດີ 15 ມັດ ມັດລະຫ້າ.
ຄັບ ຖືວ່າເປັນເງິນກໍມີແຕ່ 7 ລ້ານເນາະ.
ສະເພາະຊຸດນີ້ນະ.
ແມ່ນ 7 ລ້ານປາຍເນາະ.
7 ລ້ານປາຍ. ຖ້າບວກຈົນຊິເອົາມາໃສ່ອີກນີ້ກໍເປັນແປດພຸ້ນແຫຼະລຸງ.
ເປັນແປດບໍ່?
<laughs>
ກໍຖືວ່າບໍ່ຮອດ 10 ເນາະ.
ມັນຍັງບໍ່ພໍເດ້.
ຖືວ່າບໍ່ຮອດ 10 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ທຳມະດາຢູ່ ກໍສົມເຮືອນເນາະ.
ພໍດີງາມ.
ພໍດີງາມ ກະທັດລັດ ພີ່ນ້ອງ ລາວຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ບໍ່ນ້ອຍບໍ່ໃຫຍ່.
ຄຳວ່າຜົວເມຍລູກນ້ອຍກໍຢູ່ກັນຍັງນັ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ສຳບາຍ.
ສຳບາຍ.
ພໍດີເໝາະເຈາະເລີຍ. ກຳລັງງາມ. ນັ້ນແຫຼະ ຈະມັນເປັນແບບຢ່າງເລີຍຊະ.
ແມ່ນ.
ເຮືອນໃນຕູ້ນີ້ ເພື່ອໄດ້ເຮັດໃຫ້ຄອບຄົວໃດໄດ້ຮັບການຊ່ວຍເຫຼືອກໍແມ່ນນີ້ລະ ເອົາສ່ຳນີ້ລະ ພໍດີ ງົບກະ
ບໍ່ບານປາຍ.
ບໍ່ບານປາຍ. ພໍດີງາມ.
ໄມ້ກະ ໄມ້ກະສັ່ງງ່າຍ.
ໄມ້ກະສັ່ງງ່າຍ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຊ້ໄມ້ຍາວເກີນໄປ.
ແມ່ນ.
ມັນກະຊິແບບວ່າ ເອົາຕາມລະດັບມັນໄປເລີຍ.
ໂດຍ.
ນະ ກໍໄມ້ກໍບໍ່ສິ້ນເປືອງອີກ. ຖ້າໄມ້ຫຼັງໃຫຍ່ ແລະໄມ້ມັນບໍ່ໄດ້ລະດັບແຫຼະ ມັນກໍສິ້ນເປືອງ.
ມັນຢາກເປືອງ
ສິ້ນເປືອງ. ແມ່ນ ເຮົາຕ້ອງມາຊື້ໄມ້ຕໍ່ເດ້. ຖ້າໄມ້ລະດັບດຽວກັນເລີຍມັນກໍບໍ່ເປືອງ.
ແມ່ນ. ຈັບວາງ ຈັບວາງເລີຍ.
ແມ່ນ. ບັດນີ້ມັນເປັນໄມ້ສອງສ່ວນນະ ມັນຢາກເປືອງ ເພາະມັນເປັນອັນກະເທີນນະນະ.
ບາງເທື່ອຂາດຊະແມັດໜຶ່ງຊີ້ຕິ.
ແມ່ນ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງສັ່ງເປັນແມັດ ສັ່ງເປັນເສັ້ນນະ.
ໄປຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນຊິເສຍຕົວນີ້ ແຕ່ວ່າ ເອົາ ເມຍຫຼຽວທາງບໍ່ຕູນຊິສະຫຼຸບໃຫ້ພຸ້ນແຫຼະ ບັດຈົບພຸ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງວ່າ ຊ່ຳນີ້ເບິດງົບໄປເທົ່າໃດ ດຽວຊິສະຫຼຸບສູ່ຟັງຢູ່ ບ່າວຕູນຊິໄລ່ເອົາຕົວຫຼັກໆມັນເລີຍ ຊິໄດ້ຮູ້ນຳກັນວ່າ ຂະໜາດຊ່ຳນີ້ ເຮືອນຊ່ຳນີ້ ເບິດຈັກໝື່ນ ເບິດຈັກລ້ານ
ແມ່ນໆໆ
ຊິໄດ້ຮູ້ນຳກັນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແນ່ໄດ໋ ເພື່ອເພິ່ນເຫັນແລ້ວ ຢາກໄດ້ຊ່ຳນີ້
ຄອບຄົວໜ້າเนาะ ຄອບຄົວຈາກທີ່ ຖ້າວ່າເປັນເຄສໃໝ່ວ່າຊັ້ນຊະ ເຄສທີ່ຈະລໍການຊ່ວຍເຫຼືອຢູ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວກໍແຕກເລີຍລຸງເອີຍ.
ແຕກແລ້ວ.
ຫາລິບຕິກມາໜ່ອຍກວ່າ.
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີບໍ່? ບໍ່ມີ. ລິບຕິກມັນ
ຂອງຂ້ອຍຈົນເອົາໄປໄດ້ຈົນສີກ
ມັນແຫ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມພັດໂລດຈົບແຕກໄປ.
ຈົນສີກອອກຂ້ອຍ.
ກິນມະຂາມຢູ່ນີ້ນະ ໂອ້ ຍັງຄັກນີ້ ໝຸ່ນກັນຕອນນີ້ແຫຼະ.
ຄອບເຮືອນຊ່ຳນີ້ ຄອບຄົວເຮືອນ ຄອບຄົວນ້ອງໝວຍຢູ່ນີ້ກໍກຳລັງດີເລີຍນະ.
ໂອ້ຍ ຄັກ
ເນາະ ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນນ້ອງໝວຍກໍຖືວ່າ
ແນມຊິວ່າມັນໜ້ອຍ ເບິ່ງຕົວຈິງໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ເຮືອນ
ອັນນີ້ນະ
7 ແມັດພີ່ນ້ອງ ຄວາມຍາວມັນ.
ຕຶງຢູ່ວະ. ທີແລກຂ້ອຍກໍຄິດວ່າມັນຊິບໍ່ປານໃດດອກວ່າ ຄິດວ່ານະ ອໍ ບັດຍົກຕັ້ງຂຶ້ນໂລດຕຶງໆຢູ່.
ຕອນແລກວາງເປົ້າໄວ້ວ່າປະມານ 40 ລ້ານແລ້ວຕິ. ມັນແລ້ວ ມັນບໍ່ແລ້ວຕິ.
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ຄິດເລີຍ.
ເຮືອນນ້ອງພັນກໍຍັງບໍ່ຕັ້ງ 80 90 ລ້ານເນາະ.
ໂອ້
ເຮືອນນ້ອງພັນກໍ
ຄືວ່າແຫຼະ ທຸກຢ່າງນີ້ຂອງມັນແພງ.
ແມ່ນ ມັນໜັກນຳຊື້ອຸປະກອນ ແມ່ນ ໜ້ອຍໆກໍ ໂອ້ຍ
ຄືແລ້ວນະ ແນມເບິ່ງແທ້ຄືວ່າ 14 ມັດໜຶ່ງ 70 ແຜ່ນໜຶ່ງ ຕຶກໃຈ 7 ລ້ານປາຍ ເກືອບ 8 ລ້ານ ກັບມາອີກແມ່ນ 8 ລ້ານນີ້ດີແລ້ວນີ້.
ຍັງຊິໄດ້ມາຢູ່ເນາະ.
ຍັງຊິໄດ້ມາຢູ່.
ກໍດີ ກໍດີກັນເຮົາ ຖ້າວ່າເອົາມາມັນເຫຼືອ ມັນກໍຊິເຮັດຢ່າງເงี้ຍ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າມັນ
ພໍດີລະຊ່ຳນີ້ ຂາດນິດໆໜ້ອຍ ຫາກະເອົາລົດເພິ່ນ
ເຮົາຊື້ງ່າຍເດ້.
ງ່າຍ ໃຫ້ເພິ່ນໄປຫາ
ມັນຊຸມມັນຫາງ່າຍວ່າຊັ້ນຊະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກະຖ້າວ່າເຮົາເອົາຊື້ມາແລ້ວມັນເຫຼືອເປັນມັດສອງມັດຈັ່ງຊີ້ ມັນບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຮັດຫຍັງ ເສຍເງິນ
ເສຍຫຼາຍເງິນຊື່
ໆ. ແມ່ນ. ອັນນີ້ເຮົາຊື້ເພີ່ມເອົາ ມັນງ່າຍກວ່າ ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາກໍຮູ້ໄດ້ວ່າມັນເຫຼືອສ່ຳໃດນະ.
ແມ່ນ.
ມັນພໍສ່ຳໃດ
ມັນບໍ່ພໍຈັກແຜ່ນຈັກແຜ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາຊື້ມາຊິກະ ມັນກະ ຖ້າວ່າເບິດແປ້ນກໍຄືແລ້ວນະ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າເບິດໝ່ອງເຮັດແລ້ວ ມັນເຫຼືອກອງອະເດຢູ່ຕິ
ເສຍດາຍຕົວນີ້
ມັນເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ ຊິຂາຍກໍບໍ່ໄດ້
ເສຍດາຍເງິນຕົວ
ມັນເປັນເງິນມັນຢູ່ໃນຫັ້ນບາດນີ້.
ແມ່ນ.
ມັນຊິລຳບາກຕົວນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເຮົາ ຄືເຮົາຊື້ເອົາຄ່າວໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ຄ່າວແບບວ່າບໍ່ໃຫ້ມັນແບບວ່າເຫຼືອເກີນໄປ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າບໍ່ພໍກໍບໍ່ໃຫ້ມັນຫຼາຍເກີນໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍເລີຍກຳລັງດີເໝາະເຈາະເລີຍ.
ກຳລັງງາມເນາະ.
ເອີ
ຄັກລະ ຄັກລະ
ຜູ້ໃດນັ່ງຍິ້ມບໍ່ຮູ້ຜູ້ເຊື່ອດອກ.
ເອີ ວ່າແລ້ວ.
ເອີ
ວ່າແລ້ວແມ່ຕູ້
ถามแล้วว่ายิก บอกให้เรายิกเจ้าของเจ็บอยู่บ่วะ
สบายเลย
เจ็บอยู่หรอวะ
ยันว่าฟันไปบ่
แม่น
ยันว่าฟันไปติ
แม่นจะว่าเราผันเรายังวะ
กินกักกินนี่เนาะอันนี้ก็
มานี่มาสองมื้อบักขามเบิดเป็นโจม ทำมาเพื่อขึ้นเฮือนแม่ตู้เล่นเนี่ยมันยันเบิดอยู่บักขามเพิ่น
ที่เอามันเร็วลุงแม่นบ่ได้
บ่ คำว่านั่นแหละ ยามเว็นเด้อ
ฮะ
เป็นเที่ยวเด้อ
คืออยู่จ้ะ
กินคักอยู่ยามเว็น คิดอยากนำอยู่ครับ ตอนแลงเนี่ยบ่ปานใดเนาะ พอสิว่า
กินลองดู
บ่นะ บ่ลอง บ่ลอง
ขนาดบ่กินได้มะขามส้มยังแตกอะ แต่กินได้มะขามแห้งกับเจ้านี่
มุนมันก้อนอยู่
เอ้ย
โอ้ยนี่
เอามาติดใจ
โอ้ บ่ติดใจมันเจ้าเนาะข่อย
ใจนะ
ครับ ปากเจ้าบาดลมพัดติเจ้า
เพิ่นสิตื่นติ
เออ ศพตื่น ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเติร์ดเนาะ กบขี้เหล็ก เห็นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาให้ลุงหนวดตัดอยู่ แต่ว่าลุงหนวดบ่มีเวลาพี่น้อง หนวดหมดก็ไปทางอัน เบิ่งทางรถเพิ่นปรับที่ปรับทางพี่น้อง ก็เลยบ่มีเวลาเข้ามา บ่มีเวลาตัด เข้ามาอัปเดตอยู่ แต่ก็บ่มีเวลาตัด บาดนี้ค่ำนี่เด้เนาะ
ไปได้ลุงเอ้ย ออกได้เฮา
ได้เวลาได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
ไวที่ออกค่ำได้ก็ได้
โดย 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 สบายดี นะเนาะพี่น้อง กะสมมาพักควรบาดนี้นะ แต่ว่าหนวดก็จะขอจบคลิป ปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกันในคลิปหน้าบาดนี้เนาะ ลำลาเด้อเป็นเด้อ
โอ้ย สบาย
โดย สบายดีเด้อ โดย โดย โอ้ยเนาะ สบายดีพี่น้อง FC เด้อเป็นเด้อ โดย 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 อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ สบายดี